ในวันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ ใช้วิธีการโทรศัพท์มาสั่งซื้อกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข ซึ่งในเบอร์โทรศัพท์นะคะ มีเลขศูนย์เยอะจริงๆค่ะ ส่วนตัวเห็นแล้วนะคะ อยากจะสอบถามลูกค้าจริงๆเลยค่ะว่ามีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพบ้างหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าจะพูดกันถึงตามศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรา เจ็ด ตัวสุดท้ายถ้ามีเลขศูนย์จะส่งผลเสียในเรื่องความสัมพันธ์ การงานการเงินความรัก และที่แน่ๆนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะเลขศูนย์เมื่อนำมาประกบกับชุดคู่เลขไหนนะคะ ก็เกิดผลเสียทั้งนั้น ซึ่งความรุนแรงของชุดคู่เลขแต่ละชุดก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ แต่ถ้าในเบอร์มือถือใครนะคะ เจ็ด ตัวสุดท้ายมีเลขศูนย์แค่ตัวเดียวก็เกิดปัญหาได้นะคะ ซึ่งในเบอร์มือถือของลูกค้าที่เห็นนะคะ มีเลขศูนย์ตั้ง สามสี่ ตัว จึงมีความรู้สึกว่าลูกค้าคนนี้ต้องมีปัญหามากๆแน่นอนเลย ที่เห็นชัดเจนมากๆก็คือในเรื่องของสุขภาพ ซึ่งเลขศูนย์ถ้าอยู่ในเจ็ดตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือนำมาประกบกับชุดคู่เลขอะไรก็มีผลเสียในเรื่องของสุขภาพทั้งนั้น อย่างเช่นเลขศูนย์เมื่อนำมาประกบกับเลขหก ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีปัญหาในเรื่องของระบบภายใน มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ถ้าเลขศูนย์ประกบเลขสองส่งผลให้มีปัญหาในเรื่องของความรักการเงิน ถ้าเลขศูนย์ประกบเลขแปดก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินเหมือนกัน เลขศูนย์ประกบเลขเก้าทำให้เป็นคนที่มีความคิดแปลกๆ ทำอะไรแปลกๆ ซึ่งหลักๆที่เห็นนะคะ มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ แต่หลายคนอาจจะมีข้อขัดแย้งนะคะว่าการที่มีเลขศูนย์เจ็ดตัวสุดท้ายในเบอร์โทรศัพท์มือถือจะต้องป่วยเหมือนกันทุกคนหรือเปล่า อันนี้เราพูดถึงตามหลักความเป็นจริงนะคะ คนเราแต่ละคนก็จะมีพื้นฐานสุขภาพที่แตกต่างกันค่ะ การที่มีเลขศูนย์อยู่ในเจ็ดตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือทำให้มีโอกาสเสี่ยงที่จะป่วยได้ ถ้าใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แล้ว และการใช้เบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขศูนย์เจ็ดตัวสุดท้ายเป็นเวลาที่ไม่นาน อาจจะใช้แค่ สามสี่ เดือน อันนี้อาจจะไม่เกิดผลเสียกับคนที่ใช้ก็ได้นะคะ การที่ใช้เบอร์มือถือที่มีเลขศูนย์ในเจ็ดตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือ จะส่งผลกับคนที่ใช้เบอร์โทรศัพท์นี้มาเป็นเวลานาน อาจจะเป็นปี สอง ปี สาม ปีหรือมากกว่านั้นนะคะค่ะใครที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ เลือกเบอร์มือถือครั้งต่อไป เจ็ด ตัวสุดท้ายให้หลีกเลี่ยงเลขศูนย์นะคะ เพราะเลขศูนย์จะดึงพลังงานที่ไม่ดีที่เห็นเด่นชัดก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพความสัมพันธ์ การเงิน และบางคนก็ส่งผลกับอารมณ์ด้วยนะคะ ค่ะใครที่อยากให้มีสิ่งดีๆเข้ามาเป็นตัวช่วยเสริมในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรัก ลองใช้วิธีการเขียนยันพลังตัวเลขดูก็ได้นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่จะทำให้เรามีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในวันนี้เราจะขอแนะนำยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ซึ่งยันพลังตัวเลข สอง ชุดนี้ท่านอาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์ท่านเป็นผู้คิดค้นและทำการเผยแพร่ วิธีการใช้ก็ง่ายๆค่ะด้วยการเขียนชุดคู่เลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า อาจจะติดไว้ที่กระเป๋าสตางค์ที่เก๊ะเก็บเงินที่โต๊ะทำงาน หรือว่าที่ด้านหลังเคสโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ค่ะที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา หรือว่าที่เราสามารถนำติดตัวไปทุกหนทุกแห่งนะคะ ซึ่ง สี่สองแปดเก้า เป็นยันพลังตัวเลขที่จะเสริมในเรื่องของการเงินการค้าขาย ห หกสามเก้าห้า ก็จะเป็นยันพลังตัวเลขที่จะเสริมในเรื่องของโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคลาภในเรื่องของการงานการเงินความรักเราอาจจะเลือกใช้ยันพลังตัวเลขชุดใดชุดหนึ่งก็ได้นะคะหรือบางท่านอาจจะใช้ทั้งสองชุดเลยก็ได้ค่ะเคล็ดลับง่ายๆก็คือการเขียนชุดตัวเลขให้มีช่องห่างกันนิดนึงนะคะเพราะถ้าตัวเลขชนกันก็จะทำให้ความหมายเปลี่ยนไปค่ะและเคล็ดลับง่ายๆในการใช้ยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ด้วยการอุทิศบุญนะคะอุทิศบุญให้ครูบาอาจารย์ศาสตร์ตัวเลขเป็นลักษณะเหมือนการขออนุญาตท่านไกลๆนะคะท่านไหนที่อยากจะรู้วิธีการอุทิศบุญนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube คุณพิณหรือที่เพจกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข สี่สองแปดเก้าหกสามเก้าห้า ก็ได้นะคะหรือท่านไหนที่มีความรู้สึกว่าการเขียนยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ไว้ด้านในของกระเป๋าสตางค์อาจจะดูไม่สวยงามสามารถให้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเป็นตัวช่วยได้นะคะซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราก็จะลงยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ไว้ด้านในของกระเป๋าสตางค์ทั้งรุ่นหนัง พี ยู และก็รุ่นหนังแท้เลยนะคะนอกจากนั้นแล้วกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราก็ยังได้เสริมความเป็นมงคลด้วยยันพลังตัวเลข สิบหก ตัวที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักค้าขายเสน่ห์เมตตาผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์รวมถึงยันคาถาซึ่งยันนี้เป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการงานการเงินความรักเสน่ห์เมตตาและกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทุกใบยังลงพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์โลโก้ของกระเป๋าสตางค์สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งดวงตาราเครื่องรางลึกลับดึงดูดเงินสากลที่ซินแสหลายท่านแนะนำให้นำมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภค่ะท่านไหนที่อยากจะให้ศาสตร์แห่งตัวเลขมาเป็นตัวช่วยเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาลองเขียนยันพลังตัวเลขไว้ที่กระเป๋าสตางค์ดูก็ได้นะคะหรือจะให้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเป็นตัวช่วยเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเสน่ห์เมตตาด้วยพุทธคุณต่างๆที่เราจัดเต็มในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไม่ว่าจะเป็นยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า ยันพลังตัวเลข สิบหก ตัว พุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ยันคาถา รวมถึงรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นผสมผสานกัน สีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะบุคคล กระเป๋าสตางค์ทุกใบผ่านพิธีปลุกเสก นอกจากนั้นแล้วลูกค้าที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไป เรายังมีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น เพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภ และวิธีการใช้พุทธคุณต่างๆในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข เพื่อช่วยเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภนอกจากนั้นแล้วลูกค้าที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปได้ประมาณ สาม เดือน แต่ปรากฏว่าการเงินของท่านยังไม่ดีขึ้น ให้ทักกลับมาหาเราที่ LINE ID rabsup หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่งสองสามเก้าเก้าสองแปดเจ็ด เรามีคลิปพิเศษที่จะช่วยให้การเงินของท่านดีขึ้น ซึ่งเป็นคลิปที่เราจะส่งมอบให้เฉพาะลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขเท่านั้น ลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไม่ว่าจะเป็นรุ่นใบสั้นใบยาวหนัง พี ยู หรือหนังวัว ซึ่งหนังวัวเรารับประกันหนังและซิปหนึ่งปีเราจะจัดส่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขให้ท่านฟรี ลูกค้าจ่ายเฉพาะค่ากระเป๋าสตางค์อย่างเดียว ค่ะสนใจในยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า รวมถึงพุทธคุณต่างๆที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทักเรามาได้นะคะที่ LINE ID rabsup หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หก หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับฟังจนจบ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ